ด้านคุณภาพชีวิตและซอฟต์พาวเวอร์ ผลงานนี้คือ การออกแบบและประดิษฐ์ที่จับโทรศัพท์จากพลาสติกรีไซเคิลในรูปแบบกระจกเกรียบ จากคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ผลงานนี้เราได้นำแรงบันดาลใจมาจากลวดลายกระจกเกรียบไทยที่มีความประณีตและเป็นเอกลักษณ์มาต่อยอดให้อยู่ในรูปแบบใหม่ที่เข้าถึงง่ายขึ้น โดยใช้เศษพลาสติกรีไซเคิลมาจัดเรียงเป็นลวดลาย ซึ่งไม่เพียงแค่ลดขยะ แต่ยังสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับวัสดุที่เคยถูกมองว่าไร้ค่า ผลงานของเราจึงมีดีไซน์ร่วมสมัยที่เหมาะกับวิถีชีวิตของคนรุ่นใหม่ และยังเป็นงานศิลปะที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันผ่านของเล็กๆ อย่าง Griptok ค่ะ แนวคิดหลักของเราคือการออกแบบที่ผสานทั้งศิลปะ วัสดุรีไซเคิล และอัตลักษณ์ไทย เราใช้ทฤษฎีวาบิซาบิที่มองความไม่สมบูรณ์เป็นความงดงาม และ Symmetry Breaking ที่ช่วยให้ลวดลายดูมีชีวิตไม่ซ้ำแบบ ทุกชิ้นของ Griptok จะมีลวดลายเฉพาะตัวที่จัดเรียงขึ้นด้วยมือ ทำให้ของใช้นี้มีทั้งคุณค่าทางความคิดสร้างสรรค์ และเรื่องราวของศิลปะ ในกระบวนการออกแบบและขั้นตอนการผลิต เราเริ่มจากการเก็บเศษพลาสติก มาล้างทำความสะอาด แล้วนำมาหลอมขึ้นรูปใหม่ จากนั้นใช้เทคนิคจัดเรียงชิ้นส่วนเศษพลาสติกรีไซเคิลให้เกิดลวดลายคล้ายกระจกเกรียบ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ผสมผสานทั้งเทคโนโลยีและงานฝีมือ ทำให้ Griptok ไม่ใช่แค่ของใช้ แต่เป็นงานศิลปะที่มีคุณค่าเฉพาะในแต่ละชิ้น ความพิเศษของผลงานนี้อยู่ที่ลวดลายที่ไม่ซ้ำกันในแต่ละชิ้น เพราะเราใช้เศษพลาสติกหลากสีมาจัดเรียงด้วยมือ ทำให้เกิดความงามที่มีเอกลักษณ์ เป็นการนำศิลปะไทยอย่างกระจกเกรียบ มาถ่ายทอดในรูปแบบใหม่ ช่วยเสริมซอฟต์พาวเวอร์ด้วยการแสดงอัตลักษณ์ไทย ผ่านของใช้เล็กๆ ที่สวยงาม มีเรื่องราวและใช้งานได้จริง Griptok ของเราเป็นของที่ระลึกที่สื่อถึงวัฒนธรรมไทยในรูปแบบใหม่ สามารถนำไปต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ของฝากในแหล่งท่องเที่ยว และช่วยส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ไทยให้เห็นผ่านของใช้ง่ายๆ ที่พกพาได้ ทั้งยังสร้างมูลค่าให้กับงานฝีมือชุมชน และการออกแบบร่วมสมัย สุดท้ายนี้ Griptok กระจกเกรียบ เป็นตัวอย่างของการออกแบบที่เชื่อมโยงศิลปะ วัสดุรีไซเคิล และเทคโนโลยี เราหวังว่าผลงานการออกแบบและประดิษฐ์ที่จับโทรศัพท์จากพลาสติกรีไซเคิลในรูปแบบกระจกเกรียบ จะช่วยปลุกกระแสการเห็นคุณค่าของสิ่งรอบตัว และแสดงให้เห็นว่าซอฟต์พาวเวอร์ไทยสามารถเกิดขึ้นได้จากความคิดสร้างสรรค์ที่ใส่ใจทั้งวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมค่ะ ขอบคุณค่ะ